ครับสบายดีพี่น้องสบายดี FC ที่ฮักแพงมาสู่ผู้สุคนสุบองสุบอนพบพ้อกับซ่องบ่าวผู้ไทยคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดคลิปขอบคุณพี่ทั้งสี่เนาะ ขอบคุณ มื้อนี้เรามีข่าวดีพี่น้องข่าวดีมาบอกเนาะ โอ้ลูกชายพี่น้องเอ้ยสบายดีลูก
คือมีแตะมุดอันนี้นะเฮ้ย
สบายดี โชคเอ้ยมีของเล่นพี่น้อง ไปบุญบ้านพี่น้องไปบุญบ้านบ่าวผู้ไทย
สบายดีพี่น้อง
ซื้อของเล่นให้เพิ่น
ของเด่นกันเดียวนี่แหละพี่น้องแพงกันแล้ว
แพงเพิ่นบ่ขายเนาะพี่น้องเนาะ
เงินแพงราคาแพง
แม่นราคามันสูงพี่น้อง
เคย20 บาท
40 บาทพี่น้อง
แต่ก่อนเพิ่นขาย20 บาทพี่น้องเอ้ย
บาท40 บาทลูกชายโซกโซกสบายดีป้าลุงนะลูก
กินบ่ลูก ฮะใครจะได้ของเล่นอีกอะเนี่ยแน่อีพ่อเฮ็ดหยังน่ะ
โซกเอ้ย
อีพ่อเฮ็ดหยัง
โซก โซกจ๋า นี่สบายดีลูกสบายดีสบายดี
ตุญาดู
บ่เละบ่เบิ่งพี่น้องบ่สนใจเลยมื้อนี้
เอาตุญาตุญา ตุญาดู
ครับสบายดีพี่น้องสบายดี FC ทางแฟงมันสุขุสุคนเด้อสมองสบอดพบกับซ่องเบาไทยเก่าพี่น้องมีข่าวดีมาบอกเนาะ มีข่าวดีพี่น้อง <coughs> พอดีมี FC เนาะตั้งสี่มันฝากเงินมาให้น้องน้ำโชคเกินพี่นิ้วแดงเนาะ ทาง นิ้วแดงจากประเทศหยัง สวีเดนพี่น้องสวีเดน
สวีเดน
พี่น้อง500 บาทเนาะแล้วก็มี ลุงต้อย
เป็นแน่
ของลุงต้อยพี่น้อง 2,000 บาท จากกรุงเทพเนาะแล้วก็มี บ่ออกนามผู้หนึ่งพี่น้อง มีเอื้อยผู้หนึ่งอีกมีพี่ผู้หนึ่งบอกนามก็500
เออนะ
บาทเนาะ สบายดีลูกสบายดีเด้อลูกแล้วก็มี พี่สาวอีกทางคาซัคสถานก็2,000 บาทเนาะ ให้อยู่ดีไม่แห้งเมิดทั้งสี่เนาะสุขภาพแข็งแรงเด้อความเจ็บจะได้ของไผจะสุมีเนาะ
ถูกไหม
สบายดีกินนมลูก ไอ้เด้อลูกชายให้กินเพิ่นอยากได้ค่าตั้งกล้องน้ำพอให้แหล่ไปแล้วในทุญาเลยโอ้ทุญาเก่งเลยเออเธอบ๊ายบายบ๊ายบายลูกละ
ถูกลูกถูก นี่ถูยา จุบละ
โอ้
แม่
โทษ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 
จุบละ บ๊ายบาย
ให้อยากกินนมลูกกินนมนะฉันไม่ได้กินนมนะ
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
เออ
นี่ดินี่ดิเอาหำมาเอามาหำมา
นี่เอาก็ซื้อมาละสองกล่องพี่น้องเอ้ยเอาไปซื้อมาสองกล่องเดี๋ยวยี่ห้อมันก็มันถืออยู่ว่าแบบนี้เบิ่งแบบนี้บ่มันถือว่าแบบนี้มันต้องหั่นแบบนี้
เอาก็ซื้อมาซอง ก็ถือแหละนี่
หั่นแบบนี้ แม่นบ่ ดูโปรเด้อพี่น้องซื้อมาสองกล่อง
เพิ่นฮู้แล้วล่ะสำนั้นเพิ่นก็ฮู้
<laughs> บ่ ราคาถูกสุดๆพี่น้องเขาซื้อมา
กล่อง200
แต่มันราคาแพงก็มี เลิกอย่างเงี้ย เลิกแต่เย็นบ่
ต้องว่าถึงนะตัวแพงนะ
เลิกแต่เย็นก็
ว่าถึงกระดูกตัวนี้แหละ
มันถือกะ200 บาทแล้วพี่น้องบ่ถือดอกสำหรับเฮาพี่น้องแพงคือเก่า
ถือที่สุดตัวนี้200 บาท
200 บาทสองกล่องเขาซื้อมาเดี๋ยวไปซื้อใหม่พี่น้อง
ซื้อมาเทื่อละกล่องสองกล่อง
เทื่อละกล่องเขาซื้อมานะ
เบิดแต่ก็ซื้อใหม่
หมดมาก็ซื้อก็ขอบคุณอีกละเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ที่เมตตาครอบครัวเฮาเฮาก็ตื่นเต้นใจพี่น้องเอ้ย น้องโซก็จะได้กินนมแล้วบาดนี้พี่น้อง ตอนนั้นก็กินอยู่แต่มันขาดเคินเนาะพี่น้อง
ลูกให้กินอ่ะ
บาดนี้ก็กินอย่างเต็มที่เลยบาดนี้ จำสิกินบาดน้องพูดทุกอย่างแหละทุกอย่างลูกล่ะปลาลุงปลาผักนั่นหมายชื่อน้องน้ำโซ
แม่
ชื่อน้องไอ้น้องน้ำโซมา ถูกยังเรียกเบิ่งยัง
นกได้ไหมลูกตัวยา ตัวยา ขอบคุณต่อไปนะแม่ ขอบคุณนก
ตัวนี้เขาแกะแล้วพี่น้องเลย แกะเรียบร้อย ยุ่งเนาะยุ่งกับลายเนาะ
ซื้อมาเช้าก็แก้เลยลูก
ซื้อมาวันเสาร์นี่เขาก็แกะเลย แล้วอีกกล่องหนึ่งเนาะ กล่องหนึ่งก็กล่องหนึ่งนี่จะกินอยู่ประมาณ6 มื้อ 7 มื้อเลยพี่น้อง
คันสิได้
กันสิได้เด้แต่คันกินข้าวหลายก็ บ่ค่อยกินนมดอกพี่น้องกันเพิ่นบ่ค่อยกินข้าวแล้วกินนมหลาย น่าลูกชายไปพี่น้องความดื้อ พ่อก็ลูกหลานเออเธอแพงบอกว่าพ่อว่าโอ้ยขอบคุณป้าลุงนะขอบคุณป้าลุงเด้อที่ซื้อ
หาตั้งกล้องไหมลูก หาพ่อหาพ่อ สีฝากเงินซื้อนม
นม ที่ฝากเงินซื้อนมให้น้องน้ำโซกเนาะ ขอให้ลุงกับ ป้าอยู่ดีไม่แห้งเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีเนาะ เฮ็ดธุรกิจหยังก็ให้สมดังปรารถนาเด้อพี่เด้อ ให้ลุงเอาก่อนเอาก่อน
มาหาแม่มาให้พ่อเบ้า
<coughs> เดี๋ยวเนาะ
หาแม่ให้พ่อเบ้ามาไว้
เฮ็ดธุรกิจหยังก็สมดังปรารถนาทั้งสี่เนาะ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีกลับไปก็ไม่เลยเพิ่นว่า ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งสี่เนาะ ให้รุ่งเรืองก้าวหน้าเจริญเจริญก้าวหน้าอยู่น้ำ ลูกน้ำลูกน้ำลูกก่อนว่าอยู่น้ำลูกน้ำหลานตลอดไปเนาะให้ฮักแพงกันไปตลอดไปเด้อทั้งสี่ ใช่เราดู
ดูลูก
ทุกอย่าง
ถูไหมถู
นะ
ขอให้ป้ากับลุงอยู่ดีไม่แห้งเด้อที่เมตตาน้องน้ำโชค
ทุกอย่าง เออ
เห็นนะมาเห็น
แล้วเอาไปรับอะไรพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเงินมันเพิ่นฝากมาทาง บัญชีแล้วเพิ่นหักพี่น้องเอ้ย เออลูกชายก็จะได้เงินนำบ่นี่
หักค่าบริการพี่น้องร้อยละเศร้าร้อยละ2 บาท50
หักบริการ ร้อยละ ร้อยหมื่นหนึ่งก็250เราก็ได้มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
1,125 บาทเนาะ
เออก็ฮู้แล้วนะหมื่นหนึ่งก็250
สิเป็นเงินไปร้อยเพราะว่าเพิ่นหักมา
นี่ พอเป็นใบลอยแล้วพี่น้องเอ้ย ใบลอยแล้วลายคือลายแล้วพี่น้อง
เพิ่นหักต้อง
ทั้งหมดก็5,000เลยพี่น้องเพิ่นฝากมัน5,000 4คนเลยเนาะ
แม่สี่คน
4คน 5,000แต่ว่าเงินก็บ่ฮอดดอกพี่น้องเพิ่นค่าบริการเพิ่น
แล้วเราก็เอาไปซื้อนมอีกเลยดิ
บ่แม่นบัญชีเฮาเนาะ คันบัญชีเฮาก็สิได้เต็มได้เต็มบ่บัญชีเฮา
ถ้าบัญชีเฮาน่ะได้เต็มอันนี้ของเฮาบ่มีแล้วเฮาก็ฝากมานำคนข้างบ้าน
บ่ เฮาบ่มีบัญชีเพิ่น แม่น ฝากเพิ่น
ฝากนำคนข้างบ้าน
แม่น
พอเพิ่นฝากมาแล้วเฮาก็ไปเอานำเพิ่นเพิ่นก็เอาให้พี่น้อง
แม่นบ่ยากดอกพี่น้อง ฝากมาให้แล้วก็ เพิ่นบ่ฮัก
มีหยังเนาะบัดนี้เนาะ
เพิ่นบ่เอาของเฮาดอกฝากมาแล้วก็พี่น้องเพิ่นก็ได้บริการเลยเนาะ
เพิ่นสิเนาะ ได้ค่าบริการเด้เพิ่นก็เฮ็ดบริการหาเงิน
แม่น
เพิ่นผู้มีเนาะ
เก็บไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นชื่อลูกชายอยากได้แล้วก็เป็นชื่อ
ลูกชายให้ ลูกชายให้
น้องเป็นลูกชายพี่น้องเอ้ย
ระวังเด้อลูกระวังเด้อ
ไปเด้อลูกเด้อ ไปเด้อไปเด้อ
นี่บังคับเอามาลูกบังคับไปบุญเลยทำได้ยัง
ไหนมาอ้างให้พ่อเบิ่งดูให้ลุงเบิ่งดูลูกชายไปบุญมา
นม
ได้อันนี้มาพี่น้องเอ้ย40 บาทพุ่นอันนี้กับพี่น้อง
ไปเลยลูกชายข่อยไปเลย
ไปแล้วลูกชายข่อยนะ
ปลั๊กไฟอย่าเสียบยุ
บ่ข่อยเอาออกแล้ว
ว่าเอานี่ไป
ขอบคุณไปแล้วแม่นเจ้าน่ะก็ขอบคุณแล้วมีแต่เจ้าก็ขอบคุณบัดนี้ เนาะเฮาก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทั้ง4ที่ฝากเงินมา ผู้ใหญ่ใจดีทั้ง4เนาะฝากเงินมาให้น้องรับโซ่แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกๆคนเนาะที่คอมเมนต์ที่ชมมาได้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ เฮาก็บ่มีหยังเว้าเนาะพี่น้องจักสิเว้าหยังเว้าก็บ่หลายดอกเว้าบ่เป็นพี่น้อง มีแต่คำ อวยพรอวยชัยให้อยู่ดีมีแรงก็ถือว่า ได้ส่ำนี้แหละพี่น้องอยู่ดีมีแรงหมดสู่ผู้ทุกคนเนาะสู่หม่องสู่บ่อน
เบิ่งลูกชายก่อนนะ
แล้วก็
บ่ได้หยังดอกก่อนนี่ก็แต่ลูกชายก่อนนี่ละ
ให้อยู่ดีมีแรงสู่ผู้ทุกคนสู่หม่องสู่บ่อนแล้วก็สุขภาพแข็งแรง
มานอนลง
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะเฮ็ดธุรกิจหยังก็ให้ร่ำรวยร่ำรวยก้าวหน้า
ว่าอีหยังก่อน
ให้ ปราศจากโรคคันโรคโควิดนะพี่น้องให้หายไวโรคโควิดก็
ลุกมาลุกมาลุก
จังสิได้ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเนาะพี่น้องเนาะ
ลุกมาลุกมาลุกมา
เฮาก็อยู่แต่เรือนบ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย บ่มีคำสิเว้ามีแต่คำสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ มาดู
มาลูกลูกว่าลูกฮัมเอามาค่ะอันนี้ตัวนี้นะ
โอ้อยากได้อันนี้
กองน้องเนี่ยได้กองน้อง
โอ้ นี่ แต่ว่าพี่ทั้งสี่เพิ่นคนแรกเพิ่นก็ฝากตั้งแต่เฮิงแล้วพี่น้องเฮาจะได้เฮ็ดคลิป พี่ หนูแดง ทางสวีเดนเพิ่นฝากตั้งแต่โดนๆแล้ว
ไป
2-3มื้อแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยลูกเอ้ยปั๊บปั๊บมาไม่เอามา ลูกก็นอนกิ่งอยู่นี่นี่
เพิ่นฝากวันเวลาซื้อนมเด้อเพิ่นว่าเฮาก็ซื้อมาเรียบร้อยเด้อพี่เด้อได้มาแล้ว2กล่องเฮาไปซื้อเดี๋ยวเฮาทยอยซื้อเรื่อยๆเนาะ
เงินของ ที่ไปซื้อนมมาสิ
เงินซื้อนม เฮาก็
เออ
ตื้นตันใจพี่น้องมีคำสิเว้า ตื้นใจใจแห้งอีหลีเฮา ชื่นใจนะจากน้ำใจเนาะ เพิ่นอุตส่าห์ฝากมาให้น้องน้ำโชค สงสารน้องน้ำโชคเพิ่นว่า เอาได้แม่นเจ้าก็
สิว่าหยัง
เอ้าเจ้าสิเว้าแล้วบ่เป็นบ่ค่อยเนาะ
ขอขอบใจเด้อเนาะกับไอ้ ป้าลุงทั้งหลายเนาะพี่น้อง กับพี่ๆป้าป้าลุงเนาะ ที่เมตตาครอบครัวของเฮา ที่ส่งเงินมาซื้อนมให้น้องน้ำโซ่น้ำไปเด้อ ก็ ขอขอบบุญขอบคุณเฮาบ่มีหยังตอบแทนดอกพี่น้องเฮาก็สิมีแต่คำอวยพรใส่ให้นี่แหละ ขอให้ทุกคนที่ โอนเงินมาให้น้องน้ำโซ่นั่น อยู่ดีมีแห้งพบพ้อแต่สิ่งดีๆเหตุการณ์งานสิ่งใดขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตลอดไป โรคภัยไข้เจ็บก็บ่ให้ จักสิว่าได้ใด
ไข้เจ็บก็บ่ให้มีบ่
ให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง
แม่น โควิดก็ให้เซาไวๆ
เอ้ยบ่ให้บ่ได้ติดบ่มีไผติดโควิดเนาะ
บ่ว่าพื้นให้โควิดนั่นโรคโควิดให้เซาไวๆบ่ให้มีอีกเนาะมันจังเฮ็ดงานเฮ็ดการก็มันจังสะดวกสบายเนาะ แต่เราจะไปมันก็ยังไปบ่ได้ค่าโควิดก็งานก็บ่มีเนาะพี่น้อง
ช่วงนี้ไปบ่ได้
แม่น
ค่าแต่โควิด
เราก็สิ หมดส่ำนี้พี่น้องเราก็สิเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะบ่มีหยังหลายมีแต่คำอวยพรอวยชัยหมดสุขุสุคน FC ทั้งไทยทั้งลาวต่างประเทศก็เบิ่งเนาะคอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องเด้อติชมได้ไปแล้วพี่น้อง ไปเนาะบ๊ายบายลูกบ๊ายบายลูก
บ๊ายบายลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายลูกนะ
บ๊ายบาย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 
ยกมือเลยไหมถูหญ้าลูก
มันบ่เห็นดอกจัดหน่อยเนาะตัวอย่าง
ถูหญ้าพี่มาให้มาถูหญ้าพี่ถูหญ้า
ตัวอย่างตัวอย่าง
อ่ะถูหญ้าก่อนลูกนี่ส่งจูบแล้วถูหญ้าได้ไหมเห็ดนี่ถูหญ้านี่คือแม่นี่นะนี่
ช่วงจูบ ตัวอย่างคือแม่นี่ตัวอย่างนี่ตัวอย่างตัวอย่าง
ถูหญ้า
เด้อ
ถูหญ้า อ่ะบ๊ายบายเฮ็ดบ๊ายบายลูกบ๊ายบายเฮ็ดบ๊ายบายลูก